ได้เหลืองกูแหละ ตกลงไปไม่ไป ไป แต่ถ้าไม่มัดจำไม่ได้กับผมผู้ใหญ่แดงนี่ ปักผัวไม่เกี่ยวผู้ใหญ่แดงผู้ใหญ่ได้ไม่ว่าเปล่าไปไม่เกี่ยวกันไม่มัดจำผมไม่ไป น้ำเกี้ยวร้อยกัน ไม่เอากันไม่มัดจำผมไม่เชื่อใครคนเดียวโยลอกกันเพน อันวันก่อนติงแล้วรับคนที่บ้านโพล นี่ ครับไอ้บ่าวอันว่าไปตรงมันโลตัสที่เอาตอนไหนผมว่าผมไปโลตัสผมก็200ขาดทุนถึง 3,900 ร้อย มันไปโลตัสภูเก็ตนู้นโอ้
พ่อเนี่ยไม่ยอมให้ชาวมนุษย์ จีบเราเกี้ยวเรา พูดคุยอยู่ตลอดเวลาครับ มันเป็นยังไงหรือในปุ่นแก้ว การที่ชาวมนุษย์เนี่ยนะ มีลูกมีผัว มันเดือดร้อนที่ยังไง ฉันมีผัวเป็นชาวมนุษย์ฉันเดือดร้อนหรือปุ่นแก้ว คนที่แต่งงานกันเนี่ยอยู่กินกันเนี่ยมันเป็นยังไง ฮะ คือเขาจีบกันแล้วแต่งงานกัน แต่งงานแล้วเมียก็มีหน้าที่อยู่บ้านผัวก็ ทำงาน ผัวกับเมียนั่นเหรออะไรนะผู้หญิงก็เรียกว่าเมียผู้หญิงเรียกเมียผู้ชายก็เรียกผัวหรือคำภาษาบ้านเรา ที่มาก อ๋อเหรอครับ ผู้หญิงเรียกเมียผู้ชายเรียกผัว สามีภรรยาปัสดาชายาจริงไหมเปียกค่ะ กาดู อันนั้นมึงแหละแรงได้เป้ภาษามนุษย์กูเกลียดที่ใต้ภาษาเรา ไล่คำนี่อันนี้ อันวันก่อนไอ้เปียกเขียนตำรายาแก้ร้อนในให้ลูกกูกูตีลี่เงินแก่ตาย ยาแก้เด็กร้อนในน้ำขิงสองช้อนน้ำข่าสองช้อนน้ำตาลิงสองช้อน มันกูเขียนน้ำตำลึงปูนแก้วอันเป็นน้ำตาลิง นั่นเนี่ยมันไม่แน่นอนนี่คำพูดนั้นคำเขียนเหมือนภาษาไทยปิดแต่เดียว ไม่รู้แล้ว ภาษาอังกฤษตัวเอ้ยถ้าไม่จุดบนก็รู้ว่าเอ้ยจริงไหมบุญแก้วตก อันนี้ภาษาเราเขียนยาก ของเขาเห็นไหมภาษาอังกฤษเขียนไหนดิ สมมุติภาษา คำว่าไทยในสะกดที่คำว่าไทยภาษาอังกฤษ T H A จาม เอ้ยเอ้ย จาม T H A I T H A I ไม่ใช่จามเลยนะ นั่นแหละชาวมนุษย์แล้วเขียนยากภาษาไทยภาษาเรานี่เขียนยากเลยแหละ จริงงั้นวันก่อนกูทิ้งเลยไปหาหมอ ไปตึงหมอว่าเพื่อนนะเปียกว่าเจ็บเอว ให้ยากูไปกินตรองเติบกูไปตึงให้เมียอันเมียว่าตายห้องกันวันนี้ เจ็บเอววันนี้ห้องกันวันรามอนตายห้องเสีย หมอเขียนเปลือยห้องวันรามอนหมอที่เขียนว่าเช้าเม็ดเที่ยงเม็ดเย็นเม็ดแต่แกเขียนตัวหมอเล่กลายตัวย่อเนี่ย แต่มึงทำเปลือกูปฏิบัติตามหมอเกี้ยนพอรุ่งกันตึงอะ เถียง เย็น หลังตีวันไหนถ้ากูบายบายใจก็ แล้วก็อ้าว กี่ตีเด้อ ได้3 วันยังชัวหลากเอวเลย ทีนี้ไปหาหมอไปรถรุ่นแล้วกู หมอปลื้มมารถรุ่นยังชัวแล้วกูว่ากันยังชัวกูที่มารถรุ่นทำไรอะ เมื่อว่ากันคุณไม่ให้คุณปฏิบัติตามหมอเขียนเปล่ากูว่าตามหมอเขียนเจ้าเตียงเย็นเมื่อว่ากันเจ้าเตียงเย็นไม่ให้เปิดมือหัวกำกับมือดึกไปกันแล้วอะ